ตอนแรกอะหนูจะจับหนูไม่ได้ซื้อให้ออกมาหนูจะจับ
ครับ หลังจากที่เรา ขยายช่วง คอท่อแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ในการขยายอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือขยายตามองศาเดิมก่อนนะครับ พื้นฐานนะครับ ในการเปิดเสื้อ เราต้อง ขยายตามองศาเดิม ก็คือว่ามันจะไม่ผิดเพี้ยนมากครับ แล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มกี่มิลกี่มิลนะครับ เริ่มแรกเราก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า หนึ่งมิลนะขยายซ้ายขวาอย่างละหนึ่งมิลเราก็ทำการ ขยายหรือเจียนะครับ อย่างละหนึ่งมิลเลย เริ่มแรกเราก็ ขยายช่วง คอท่อก่อนนะครับ เสื้อแดชเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามส่วนเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือเนี่ยครับ ส่วนที่ผมบอกคือส่วนคอท่อ ส่วนที่สองคือช่วงกลางของไอเสียนะครับ นะครับ ส่วนที่สอง ส่วนที่สามคือปากนะครับ ปากไอเสีย นะครับ วิธีการเปิดมันก็จะคนละแบบกันอ่าแต่ว่าเปิดยังไงให้มัน smooth รับกันนะครับ ก็คือเปิดตามองศาเดิมนะครับ อย่างช่วงปาก คอท่อเนี้ยก็จะเป็นถ้าเรามองในใน ในรูปนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบทรงกรวยนะครับ นะครับ ทรงกรวย สีน้ำเงินนะฮะ ช่วงที่ทาสีน้ำเงินไว้จะเป็นประเก็นนะครับ อ่าผมก็เปิดเลยนะครับนี่ ขยายเลย อย่างละมิลนะครับอ่า ผมก็ เกาไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งมิลก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ มาถึงนี่ช่วงกลางเนี่ยครับ นี่ครับ แต่เสื้อตัวนี้ก็อยู่ในชุดที่หล่อมาไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ เราก็จะเปิดตามองศาเดิมมันแหละ เกาไปนะครับ มันจะได้ลักษณะ อย่างนี้เลย นะครับ นี่คือการ เริ่มแรกแนวทางนะครับ ในการ เปิดหรือแยงสเต็ปลูก เดิมๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวช่วงกลางนะครับ เราก็จะเปิดนะครับตามองศาเดิมเหมือนกันนะครับช่วงกลาง มันก็จะออกมาเป็นเริ่มรีแล้วฮะ เริ่มรี นะครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นออกถ้าเรามองก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบทรงกลวยนะฮะ ทรงกลวยถ้ามองแบบนี้นะ แต่จริงๆมันก็เริ่มรีแล้วเริ่มรีช่วงนี้แล้วครับเริ่มรี เริ่มรีช่วงนี้แล้ว นะครับช่วงนี้เราก็เปิดเป็นวงกลมเลย ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ เปิดตามองศาเดิมครับมันจะมัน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 ก็จะได้ประมาณนี้เปิดตามองศาเดิม มันก็จะได้ลักษณะนี้ ขยายออกไปนะครับหนึ่งมิลอ่าเราเริ่มที่หนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิล นะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้ ครับ นี่มองจาก หลายๆมุมนะครับ มองจากหลายๆมุม นะครับ ในการเปิด ช่วงคอท่อก่อนนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มองแบบ หงายเสื้อขึ้นมา มองแบบหงายตีนเสื้อนะครับ ถ้าคว่ำก็จะเป็นลักษณะ นี้ครับ อ่า เนี่ยครับ เราก็ขยายนะครับ อย่างที่ผมบอกย้ำว่าทรงเดิมนะครับ
เราออกไปด้วยเหรอ
ช่วงนี้คือบ่าประเก็นนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางนะครับช่วงกลางเนี่ยที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด นะครับ นี่ช่วงกลางกับช่วง ปากไอเสียนะครับช่วงกลาง กับช่วงปากไอเสีย เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเอาสองตัวรวมกันเลยนะครับ เปิดรับกับตัวนี้นะครับ ที่จะเปิดรับกับช่วงคอท่อนะครับ โอเคครับ